พรานสงกับงูยักษ์ เมื่อนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งใกล้ชายป่าทึบ มีพรานป่าฝีมือดีอาศัยอยู่ ชื่อพรานสง เขามีชื่อเสียงในเรื่องความกล้าหาญและความสามารถในการติดตามสัตว์ป่าที่ไม่มีใครเทียบได้ เช้าวันหนึ่ง อันเป็นวันแห่งโชคชะตา พรานสงได้เสี่ยงอันตรายเข้าไปในป่าต้องห้าม เพื่อค้นหาหมูป่าสำหรับครอบครัวของเขา ซึ่งเชื่อกันว่ามีวิญญาณโบราณอาศัยอยู่ ขณะที่เขากำลังตามล่าหมูป่า ใกล้แม่น้ำที่มีหมอกหนา สายตาของเขาจับได้ถึงสิ่งที่แปลกประหลาด ไข่ขนาดใหญ่ที่ส่องประกายแวววาวซ่อนอยู่ท่ามกลางโขดหิน ไข่ใบนั้นไม่เหมือนไข่ใบไหนที่เขาเคยเห็น พื้นผิวของไข่เรืองแสงจางๆ เหมือนแสงจันทร์ พรานสงคิดว่ามันอาจจะมีค่า จึงหยิบไข่ลงในกระสอบอย่างระมัดระวัง แล้วกลับไปที่หมู่บ้านโดยลืมเรื่องการล่าของเขาไป คืนนั้นความเงียบที่น่าขนลุกแผ่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน จิ้งหรีดหยุดส่งเสียงเจี้ยวแจ้ว และแม้แต่สายลมก็ไม่ยอมกระซิบผ่านต้นไม้ ทันใดนั้น เสียงฟ่อเย็นยะเยือกก็ดังก้องมาจากป่า งูยักษ์ตัวหนึ่ง ซึ่งใหญ่กว่าสัตว์ร้ายตัวไหนที่เคยพบเห็น เลื้อยเข้ามาในหมู่บ้าน เกล็ดสีทองของมันระยิบระยับภายใต้แสงจันทร์ และดวงตาของมันเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว มันเป็นแม่ของไข่ที่พรานสงเอาไป ด้วยความหิวโหยและความโกรธ งูยักษ์จึงเริ่มแก้แค้น ก่อนอื่นมันบดขยี้บ้านเรือนด้วยร่างอันมหึมาของมัน จากนั้นก็กินปศุสัตว์และชาวบ้านไปพร้อมๆกัน ผู้คนกรีดร้องแต่ไม่มีทางหนีได้ พวกเขาได้นำคำสาปมาสู่ตัวเองโดยไม่รู้ตัว เมื่อตระหนักถึงความผิดพลาดร้ายแรงของตนเอง พรานสงจึงหยิบห่อของเขา และรวบรวมชาวบ้านที่เหลือไว้ สัตว์ร้ายตัวนี้กำลังตามหาไข่ที่ขโมยไป เราต้องคืนมันก่อนที่มันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง เขาตะโกน แต่เมื่อพรานสงหยิบไข่ออกมาจากกระท่อม เขาก็พบว่ามันฟักออกมาแล้ว งูตัวเล็กขนาดไม่ใหญ่กว่างูเหลือม พันรอบข้อมือของเขา มันไม่ได้โจมตีเขา แต่กลับจ้องมองเขาด้วยสายตาที่รู้ใจ แม่งูที่รู้สึกถึงลูกของมัน หยุดอาละวาด มันขู่ฟ่อและพุ่งเข้าหาพรานสงฆ์ไม่ใช่เพราะหิว แต่เพื่อทดสอบหัวใจของเขา หากเขาแสดงจุดอ่อนออกมา มันก็จะจัดการ พรานสงฆ์คุกเข่าด้วยความโศกเศร้าอย่างยิ่ง แล้ววางลูกงูไว้ตรงหน้าแม่ของมันอย่างอ่อนโยน ข้าเอาของที่ไม่ใช่ของข้าไป เขาสารภาพ ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย งูตัวใหญ่จ้องมองเขา จากนั้นมันก็พันตัวรอบลูกงูอย่างเงียบเชียบ แล้วเลื้อยกลับเข้าไปในป่า ชาวบ้านแม้จะหวาดกลัว แต่ก็รอดมาได้ นับแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนก็เรียนรู้ที่จะเคารพป่าและสัตว์ต่างๆในป่า พวกเขาไม่เอาของที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป และไม่เคยรบกวนสิ่งที่ไม่ควรทำอีกตลอดไป และลึกเข้าไปในป่าต้องห้าม
ภายใต้แสงเรืองรอง
ของแม่น้ำที่ปกคลุมไปด้วยหมอก งูยักษ์เฝ้าดูแลลูกของมัน รอคอยวันที่ลูกจะเติบโตหลายปีผ่านไปหลังจากคืนอันน่าสะพรึงกลัว เมื่องูยักษ์พาลูกของมันกลับเข้าไปในป่าลึก หมู่บ้านได้รับการสร้างขึ้นใหม่ และผู้คนก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข โดยจดจำบทเรียนที่ได้รับจากความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติ พรานสงฆ์ซึ่งตอนนี้แก่ชราแล้ว มักจะเล่าเรื่องนี้ให้เด็กๆฟัง โดยเตือนพวกเขาไม่ให้เอาของที่เป็นของวิญญาณในป่าไป แต่ลึกในใจของเขาเองยังสงสัยเสมอว่า เกิดอะไรขึ้นกับลูกงูตัวน้อยที่เขาเคยพากลับบ้าน มาเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ชาวบ้านได้ยินเสียงก้องกังวานมาจากป่า พื้นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อย และลมพัดพาเสียงกระซิบฟ่อ ผู้คนต่างหวาดกลัวอย่างประหลาด พรานสงฆ์รู้สึกถึงการมีอยู่ของสิ่งที่คุ้นเคย จึงก้าวออกไปด้านนอก และมองไปที่ป่า หัวใจของเขาเต้นแรง เขารู้ว่างูได้กลับมาแล้ว จากต้นไม้ที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา มีงูยักษ์ตัวหนึ่งโผล่ออกมา ซึ่งตัวมันใหญ่กว่าแม่ของมันเสียอีก เกล็ดสีทองของมันเรืองแสงในแสงสลัว และดวงตาสีมรกตของมันส่องประกายด้วยสติปัญญาและบางสิ่งที่มากกว่านั้น ชาวบ้านแตกตื่นวิ่งหนีไปซ่อนตัวในบ้าน บางคนคว้าอาวุธมา แม้จะรู้ว่ามันไร้ประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตเช่นนั้น แต่พรานสงค์ไม่ขยับ เขายืนนิ่งและเฝ้าดูงูยักษ์เลื้อยเข้าหาเขา จากนั้นชาวบ้านก็ตกใจ เมื่องูตัวนั้นก้มหัวลง ไม่ใช่เพราะความก้าวร้าว แต่เพราะการจดจำ เสียงทุ้มลึกซึ่งไม่ใช่เสียงของมนุษย์หรือสัตว์ ก้องอยู่ในหัวใจของพรานสงฆ์
เจ้าเลี้ยงข้ามาในพราน เจ้าแสดงความเมตตาต่อข้า ตอนนี้ข้าขอถามเจ้าว่า ข้าควรปกป้องหมู่บ้านนี้ หรือควรลงโทษพระบาปของเจ้า
พรานสงฆ์รู้สึกถึงความหนักอึ้งของหลายชั่วอายุคน ในขณะนั้น เขาคุกเข่าลงและประสานมือเข้าด้วยกันเพื่อแสดงความนับถือ เขากล่าวว่า ท่านผู้ยิ่งใหญ่ เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของเราแล้ว ตอนนี้เราใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนกับป่า โปรดให้สันติสุขคงอยู่ต่อไปด้วยเถิน งูยักษ์จ้องมองเขาอยู่สักพัก จากนั้นมันก็ส่งเสียงฮึดคัดเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเงยหัวขึ้น และพูดว่า
แล้วข้าจะดูแลเจ้า แต่จำไว้ ถ้าความโลภกลับมา ความโกรธของข้าก็จะตามมาด้วย
จากนั้น งูก็หันหลังแล้วเลื้อยกลับเข้าไปในป่า หายเข้าไปในหมอก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านก็เจริญรุ่งเรือง ได้รับพรจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ และปลอดภัยจากสัตว์ร้าย แต่พวกเขาก็ไม่เคยลืมคำเตือนของงูยักษ์ และก็ยังเคารพวิญญาณของป่าในทุกๆชั่วอายุคนที่จะมาถึง ตำนานของงูยักษ์ผู้พิทักษ์ยังคงอยู่ตลอดไป